วิ่งผ่านไปเลยผม ฮัลโหลโอเคฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะก็พบกับผม highquiet กับเอเช่นเคยก็วันนี้นั่นเรามาอยู่กับ Resident Evil Part 2กันนะฮะ <laughs> หลังจากที่ part แรกนี่ผมมีอาการหลุดกรีแตกมานิดนึง <laughs> ใครไปกรีดว่าโดนฉาก jump scare ขนาดนั้นเรา ใครที่ยังไม่ดูนี่สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับผมได้อัปโหลดคลิปไว้แล้วน่าจะสักประมาณ 3-4 วันที่แล้วแหละ โอเคเรามากับสู่ความสยองใน part ที่ 2 กันเลยนะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะฮะไปลุยกันเลยนะผมมา ไม่ตายเถอะ <laughs> เอาเราต้องกลับมาสู่บ้านตระกูลเบเกอร์อีกแล้วเนี่ยให้ตายเถอะความหลอนนี่น่าจะ กินขาดอ่ะ โอเคเรามาอยู่ที่ห้องใต้หลังคานะฮะหลังจากจุด save ล่าสุดของเราเนาะ ทีนี้ เขาให้หาอะไรนะให้หาฟิวส์ปะน่าจะใช่ฮะเพราะเราต้องเปิดห้องใต้หลังคานะฮะ เนี่ยเรากดปุ่มไปตรงเนี้ย ซึ่งมันไม่ตอบสนองนะฮะเราต้องหาทางเข้าไปห้องใต้หลังคาให้ได้ โอเคเราขอเช็คแผนที่ก่อนนะฮะประตูไหนที่จะไปได้บ้าง โอเคแล้วก็ย้อนกลับมาทางเดิมของผม ตอนแรกสว่างนะฮะตอนนี้มืดไปแล้วเรียบร้อยแล้ว แม่เอ๋ย อันนี้มีอะไรบ้างนี่เป็นรูปถ่าย มีรูปคนด้วยเหรอ อันนี้เหมือนต้องใช้กุญแจการไขนะเราไม่มี อันนี้ เราใช้ครีมตัดได้นี่ใช่ไหม ถ้าเป็นโซ่เราใช้ครีมตัดได้อยู่ นี่ฮะฟิว โอเคเราเจอฟิวแล้วครับผมเฮ้ย เชี่ยใครเดินผ่านหน้าไปวะ อย่ามานะเว้ยอย่าหลอกนะเว้ยยิ่งกลัวอยู่ เอ้ยไม่ใช่สิเราต้องเอาฟิวไปใส่ก่อนใช่ใช่ใช่ แม่งเอ้ยเมื่อกี้ใครเดินผ่านหน้าไปวะ เอาฟิวนี่เอาฟิวไปใส่ครับจังหวะนี้เกิดอะไรขึ้นเราไม่รู้แล้วเอาฟิวไปใส่ วิ่งผ่านไปเลยผม
Ethan, it's okay. It's okay, it's me.
เอ้ย โอ้เมีย
No, you don't have to hurt me.
เอ้าไม่บอกเองจะไม่ทำร้ายฉันแต่คุณไม่ โทษทำไม
Have done that!
เองก็ทำร้ายตัวอยู่ดีไม่ใช่เหรอแม่งเอ้ยเราจะทำตัวตำรวจไม่พอ
Fucking hurt!
ยังจะไปฆ่ากันอีกเอาโอ้โหอีธานโดนโอ้โหโดนไขควงเสียบ โอ้โหรีบออกเร็วอีธานดึง ดึงดึง ดึงอีธานดึงดึงออกดึงออกเร็วสิวะ เฮ้ยเดี๋ยวอย่าไปโอ้โหไปเอาเลื่อยไฟไหนเนี่ย
See.
ตอนเราเดินมายังไม่เห็นเลยพี่เหรอเดี๋ยวคุณเดี๋ยวใจเย็นค่อยๆคุยกันดึง โอ้โหโอ้โหโอ้โหเลยโอ้โหโอ้โหมือขาดอีธาน ชีวิตเองโคตรบัดซบเลยโอ้โอ้เอ้ยมืออีธานมือโอ้โหเลือดพุ่งไม่หยุดเลย เลือดไหลเป็นน้ำแดงเลยชิบหายเอ้ยโอ้โอ้โอ้อีธานมือโอ้โหมือหายไปแล้ว โอ้โห มือขาด เก็บมือขึ้นมาก่อน เดี๋ยวนะเราควรทำไงต่อนะ ใช่ขึ้นห้องแต่ขาดใช่ไหม วิ่งเลยก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งวิ่งวิ่ง กด บันไดลงมา โอเคบันไดลงมาแล้วโอ้ยเมียเดินไปไหนไม่รู้ช่างมันฮะตอนนี้เรารีบหนีก่อนครับโอ้มือ โอ้ยอีธานเอ้ยอีธานชีวิตเองโคตรบัดซบเลย โอเคเรารีบวิ่งไปฮะ เฮ้ยปืน โอ้ปืนปืนมีปืนมียา เอ้ยว่าแต่มือจะยิงได้เหรอวะ เฮ้ยเราได้ปืนมาแล้วครับผม คลิกขวาเล็งฮะโอเค โอ้ยเมียเอ้ยเองทำตกใจ ฟ้านี่ ทำไมห้องมันโล่งแปลกๆวะ กระสุน ตัด part จบเลยได้ไหมอ่ะ กลัวแล้วอ่ะ นี้ทางขึ้น เฮ้ยเสียงมันแปลกๆปะวะ โอ้โหเมีย เอ็งมาจากไหนเนี่ย โอ้ อุ้ยอุ้ยเซียน โอ้ เอ้ยนี่อะยิงนัดหนึ่ง นิดอีกนัดหนึ่งวิ่ง
Home!
นี่กลับบ้านแล้ว ตูจะกลับแต่เองไม่ให้กลับเนี่ย reload ก่อน
You were always watching me?
ผมเปลี่ยนแม็กช้าด้วย
Why?
มือขาดเนาะ เอาไปก่อนอีกนัดหนึ่ง อีกนัดหนึ่งบรรจงบรรจงบรรจง บรรจงยิง ค่อยๆยิงกระสุนมีน้อย เอ้ยยิงว่าวเอ้ยค่อยๆ reload เฮ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งฆ่าเจ๊เมียตู ล่วงใช่ไหม ได้บอกว่าบอกทีว่าล่วง ฉันรักคุณค่ะ ตูรู้เลยว่ารักแต่ช่วยมาแบบปกติได้ไหมเรียบร้อย แน่ตายแล้วหรือเปล่าเราไม่รู้ ที่รู้คือมีกระสุนให้อีกหรือเปล่านะเฮ้ยเนี่ยกระสุน โอเคครับผมครับ ช่วงต้นเกมเรายิ่งขัดสนอยู่นะฮะเราต้อง มีอะไรใช้ได้ก็ต้องใช้ก่อนนะครับ reload ทิ้งไว้เลยแล้วกันนะฮะ แล้วทีนี้เราต้องทำยังไงต่อ เฮ้ย
Welcome to the family, son.
เฮ้ย โอ้โห โอ้ไอหัวหน้าครอบครัวนี่นอนหลับเป็น คู่เลย โอ้ยเย็บเรียบร้อยหลับ แม่งเอ้ยมาให้ตกใจชิบหายเลยเกมบ้านี่ jump scare เยอะชิบหาย เราก็หลับไปนะฮะตื่นมากลางท่ามกลางสายฝนนะพร้อมกับมือที่ขาด โดนลากมาที่ไหนเนี่ย โดนลากมาที่บ้านนะฮะ โอ้โห ลุงแม่งโคตรแข็งแรงเลยแบกคนหนึ่งคนพร้อมกับ ลากคนอีกคนหนึ่งได้เนี่ย <laughs> เองใช่มนุษย์หรือเปล่า เราก็หลับไปไม่เอาหน้าอย่ามาตายที่แบบนี้คุณมีงานต้องทำนะ อุ้ยโอ้โหเอ้ยมือเราโดนต่อเหรอ แต่ว่ามันอะไรมาจะบอกมาเอาแม็กเย็บเหรอ เอาจริงดิได้เหรอวะ <laughs> เดี๋ยวนะได้เหรอเอาแม็กเย็บแขนเนี่ยนะแล้วมันใช้ได้นะ แล้วเส้นประสาทเองต่อไงวะเนี่ย
Where am I?
เฮ้ยนี่มันที่ไหนวะเนี่ยโอ้ยปลาอะไรมา
What the hell?
Rise and shine, sleepyhead.
วะเนี่ย ตื่นได้แล้วกีเซาได้ เวลากิน ได้
It's time for supper.
เวลากินมื้อเย็นแล้วนะ
Who are all you people?
คุณเป็นใครเนี่ยเมียอยู่ไหนอุ้ยโอ้โหป้าใจเย็นครับ
Where's Mia?
Eat it. It's good.
กินซะอร่อยนะ
Dumb some bitch wasn't no good if it hit him.
โอ้โหปลาอะไรใส่หน้าเราเนี่ย
Yeah.
โอ้โหโอ้โห
Not again!
นี่
Get out the way, Marguerite.
โอ้โห เองนี่ตัดมือว่าได้เลยไงเนี่ย ใจเย็นครับ
Big boy's got to eat.
หนุ่มต้องกินอาหารเย็นนะ
He got to have his supper.
เราต้องกินมื้อเย็น
Come here, boy.
กินข้าวซี่
Let's do this.
กินดีๆเร็วเข้า โดนจับยัดปาก
Shit, oh shit, oh shit, he's not eating it, Jack!
โอ้ เขาไม่ยอม กิน
He's not eating it!
Shut the hell up, Marguerite!
หุบปากหน้า
That for him!
มากริต
Get the hell out of here!
ไปให้ พ้น
Son of a bitch! Oh, I can't believe it, you son of a bitch!
แกมันไอ้ บ้าไอ้เลว
He's not eating it! He's not eating
โอ้ป้าแม่งโคตรเหวี่ยง เลย
Supposed to be a very special feast.
นี่ควรเป็น อาหารมื้อพิเศษนะ
Come on, boy.
มานี่มา เออ ไม่กินใช่ไหม โอ้โหโดนแงะปากโอ้ยโดนแงะปากเลย เอาแล้วนะใจเย็นลุงแค่นี้ผมก็เย็น
God damn it. I bet it's that cop again.
ให้ตายสิคนเป็นตำรวจนั่นอีกแน่เลย
Damn
ไอ้พวกหมูสกปรก
pigs! I'm coming back for you.
เดี๋ยวฉันกลับมาจัดการแก เอ้ยลุงไปไกลเลยอย่าไปยุ่งตูแล้วอียายนี่เป็นใครวะเนี่ย ยายแม่งนั่งนิ่งนี่ตายหรือยังวะ สิ่งที่เราต้องทำณตอนนี้คือตูจะออกไปยังไง ออกเอ้ยเอ้ยเอ้ยขยับ เอ้ยนี่ได้แล้วโอเคเรารีบไปเลย รีบไปรีบไปรีบไป นี่เขาบอกว่านั่งอยู่นี่อย่าไปไหนใช่ไหมได้เลยเราจะไปอะ ขอสำรวจหน่อยครับ ขอของหน่อยวัตถุก็หายไปหมดเลย นี่ เฮ้ยมีอะไรบ้างไหม นี่มันไม่มีอะไร นี่เหมือนเป็นทางลงไปใต้ดินนะแต่มันล็อกอะ ไอ้ยายมันหันมามองเราปะวะ เปิด โอ้ ลงรถ นี่ทางไปลงรถใช่ไหม เดี๋ยวเราต้องไปยังไงต้องไปทางไหนต่อเดี๋ยวดูแผนที่ก่อนนะ ทางไปได้2ที่ ทางนู้นก็ออมห้องตัน มันล็อกจากอีกด้านหนึ่ง ชี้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  โอ้ย ลุงอย่ามาทางนี้โอ้ยลุงแม่งเดินมาทางนี้ด้วย เฮ้ยยายไม่หายไปไหนวะ แอบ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  แอบก่อนแล้วกันนะ กระสุนปืนพกครับผม เสียงตีมัน เสียงตีนลุงแกมันหนักจังวะ อย่ารีบไปครับผม ชิดทางตัน อย่ามานี้ลุงถ้ามานี้ตูตายเนี่ย บรรยากาศแม่งยิ่งหลอนๆอยู่ หยิบออกไม่ได้ต้องใช้อะไรมาตัดใช่ไหม โอเคไม่รู้ไม่มีอะไรนะผมไปแล้ว ลุงไม่มีอะไร ผมเป็นเด็กดี ผมเป็นเด็กดี
Slip out before dinner was done?
ไม่รู้แล้วผมวิ่งก่อนแหละเอ้าชี้ทางตัน ไปได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ ลุงลุงใจเย็นโอ้ โอ้ยโดนฟาดโอ้โหลุงเจ็บผมเจ็บอันหนึ่งลุงผมวิ่งก่อน ทางตันเดี๋ยวต้องไปทางไหนวะ เชี่ยมันต้องไปทางไหนวะ โอ้ลุงแม่งวิ่งเร็วจังวะ ปิดประตู แอบก่อนฮะ
Fuck you!
ไม่มี ไม่มีอะไรทั้งนั้น แถวนี้ไม่มีใครเชื่อผมแล้วมันต้องไปทางไหนวะเดี๋ยวก่อนนะ ทางนี้เหรอ เดี๋ยวนะต้อง ไปตรงนี้ ไม่ต้องไปทางนี้
Ethan? Ethan?
อีฐาน
Ethan?
อีฐานนั่นแหละตูอยู่นี่แหละลุงลุงโอ้ไปแล้ว โอ้ลุงพังโต๊ะกับข้าวเดี๋ยว
Damn! Ah! How am I gonna replace this?
มาลุงจูแข่งกับผมเปล่า อู้ ปิดตัวก่อน
Found you!
แมง ไปแล้วเชี่ยเอ้ยมันต้องไปทางไหนวะต้องไปทางไหนวะ โอ้ย โอ้โหลุงแม่งทางกระแพงมาเลย
You wasted your time!
เสียเวลาเปล่านะไม่เสียเวลาเปล่าหรอกลุง โอ้ลุงวิ่งไปที่ไหน ไปแล้ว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 อย่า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 
I'm gonna squash you like a bug. <laughs> Hope I can reach in here.
เชี่ยเอ้ยต้องไปทางไหนต่อวะ มันก็ตันนะนี่ อันนี้ไปไม่ได้แน่นอนอะไรไม่ล็อกอยู่
How you been?
สบายดีไหมสบายดีมากเลยลุง เฮ้ยโอ้ยโอ้โอ้ โอ้โหลุงเฮือ ตายโอ้จะตายแล้ว นี่ตุ๊กไปทางไหนวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเจ็บ โอ้โอ้ยหูแขน โอ้โหลุงใจเย็น โอ้ เออหลับ
You're alone, and now you're gonna die that way.
แกมัน ตัวคนเดียวแล้วจะตายไปที่แบบนี้ เฮ้ยเดี๋ยวแล้วมันต้องไปทางไหนวะอันนี้ผมไม่รู้เมื่อกี้เนี่ยงง เกมแบบนี้ผมไม่ค่อยคุ้นเลย โอเคมา เดี๋ยว ขอดูขอคิดก่อนนะมันต้องไปทางไหนวะ คือจะสองเหรอ ก็ไม่ได้ไม่ไปได้ทางสองมันบล็อกอยู่ อันนี้มันตันแน่นอนครับ ให้ตายเถอะเจอลุงทีประสาทจะเสีย มีของไหมหาของก่อนแล้วกันพลางๆกระสุนปืน มันต้องไปทางไหนวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันต้องไปทางไหนเนี่ย เขียลงแม่งมาแล้ว เนี่ยต้องหาทางลงไปข้างล่างปะ แค่ ลุงน่าจะเดินมาแล้วเดินมาหาเราเนี่ยแล้วยายแม่งหายไปไหนก็ไม่รู้ ลงรถไปไม่ได้นอน ลุงแม่งเดินเข้าไปห้องแล้ว
Where did this shit get to?
เวทนายมันหายไปไหนแล้ววะ หายดีครับ ผมคงจะอยู่ให้โง่แล้วครับ ให้ตายเถอะกลัวก็กลัว เฮ้ยนี่ไงกุญแจ เนี่ยเราได้กุญแจแล้ว ผมโอ้
Where's my little Ethan?
อีธานตัวน้อยหายไปไหนแล้ว หายไปดีแล้วครับผมไม่อยากเจอลุงเลย แม่งเอ้ยลุงหัวชิบหาย แอบก่อนนะแอบก่อนแอบก่อน
Ethan?
อีธาน
Ethan?
อีตาน
Ethan?
อีธานเองไม่ต้องเรียกตูกลัวอยู่ แม่งเอ้ยปืนก็ไม่ให้มีดก็ไม่มี แล้วขวานกูไปไหนก็ไม่รู้ เอ้ยลุงกลับไปแล้วไม่มีใครหรอกตรงนี้ ลุงไปยังวะ
Come out, come out, wherever you are!
อ๋อเห็นแล้ว ออกมาออกมาเร็วอยู่ที่ไหน ไม่ออกแล้วเว้ย เนี่ยลุงแม่งเจาะแม่งยืนรออยู่เลยเนี่ย ยืนเป็นบอยแบนด์เลยชิบหาย ลุงไปแล้วไปชิ วๆเดี๋ยวตอนนี้ไม่มี
It won't be long before I find you and kill you.
ใคร อีกไม่นานฉันจะหาแกและฆ่าแกซะเออ ดูแล้ว ตูจะฆ่าลุงเหมือนกันนี่แหละแต่ตูยังไม่มีปืนกับมีดเฉยๆ เฮ้ย ไอ้ลุงออกมาแล้วลุงมาแล้วเดินไปไหนวะ ฝั่งโน้นไปฝั่งโน้น มาเร็ว ลุง
Here, piggy, piggy, piggy. You thought you'd just slip out before dinner was done?
เฮ้ยลุง อุ้ย ลุงแม่งเอ้ย แอบหลัง เก้าอี้ครับ
I'm gonna squash you like a bug. <laughs> Hope Margarita.
ไปก็ได้วะแม่เอ้ย
God damn!
โต๊ะ
How am I gonna
จะหาโต๊ะเปลี่ยนกันวะเนี่ย เอ้าแม่งไม่เห็นเฉย <laughs> เอออ่ะเอาก็เอา โอ้โหติดแงกอยู่นี่มานานแล้วนี่
Don't be scared.
อย่ากลัวไปเลย
Aha!
เอาเหรอบ๊อบ อู้ไปแล้วไปแล้ว ไข เร็ว
<laughs> You gonna have to do better than that, boy.
เคลียร์ ลง โอเคลงเรียบร้อย รอเลยฮะ ไม่เสียงเตียงเสียงตีนลมมันเดินตามแล้วปะวะ เหรียญโบราณมันได้ไม่รู้อะเก็บไปก่อน ไม่เหมือนเสียงลุงมันเดินตามเราวะ เนี่ยใช่ไหม เสียงลุงมันเดินตามเราปะวะ เฮ้ยเราโผล่อีกด้านหนึ่งครับผม อันนี้อะไรเนี่ย รองเท้าไม่ซัก แผนที่เฮ้ยโอเคเราได้แผนที่มาแล้ว นี่อยู่ห้องซักรีดนะฮะมันเหมือนว่าไปเขียนว่าเป็นห้อง save นะ เฮ้ยโอ้สมุนไพรกด Tab ในการรวม item อันนี้เป็นระบบ craft ของนะผม craft ยามาฮะ กด save ครับผม รอแล้ว ให้ตายเถอะแม่งเอ้ยลุงลุงนะลุง เฮ้ยอันนี้เป็นห้องหีบ สามารถเอาของไปไว้ที่นี่ได้ เหรียญใส่ไว้ก่อนแล้วกันฮะเพราะว่าเราน่าจะยังไม่ใช้อ่ะนะ กระสุนปืนด้วยเพราะว่าเรายังไม่มีปืน เอายาไปก่อนแล้วกัน อ่ะอันนี้อะไรอ่ะโทรศัพท์เหรอ กดโทรมีใครไหม ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก <laughs> โอเค อันนี้เราก็น่าจะออกได้อย่างสบายใจแล้ว กด F เรียบร้อย อันนี้เหมือนจะเปิดได้นะ โอเคเปิดเลยฮะมีอะไรกุญแจผี โทรศัพท์เข้าอ่ะ รับโทรศัพท์ก่อนแล้วกัน โมชิโมชิฮัลโหล
You did good, Ethan.
Zoe, right? And what the fuck are these people?
โซอีใช่ไหมทั้งหมดนี้เป็นเรื่อง
Shut up and listen if you want to stay alive.
อะไรฟังซะแล้วถ้ายังอยากจะ รอดอยู่
You gotta get out of that house.
คุณต้องออกจากบ้านหลังนั้น
There might be a way out through the main hall.
อาจจะมีทางออกอยู่ที่โถง
All right.
Oh,
หลัก
and that thing on your wrist is a codex.
ไอ้ที่อยู่บนข้อมือของคน คือ codex
Don't lose it. It's important.
อย่าทำหายแต่มันสำคัญนะ มันคือ codex ไอ้ที่เราเป็นนาฬิกาเหมือนบอกวัดชีพจรน่ะมันสำคัญ
Hell of a girl.
หญิงอะไรเนี่ย เหมือนเป็นตัวบ่งบอกสัญญาณชีพจรของเรานะฮะ โอเคเราต้อง ไปยังห้องโถงหลักเนาะเขาบอกว่าโซอี้บอกว่าทางออกจะอยู่ตรงนั้นโอเควันนี้ก็ไว้ที่ก่อนแล้วกันฮะถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยกันฮะแล้วก็คิดเห็นไงคอมเมนต์ทิ้งไว้ข้างล่างได้เลยนะครับผม ผมขอไปก่อนนะฮะไว้พบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ